จะย้ายออฟฟิศทั้งที มีเรื่องให้คิดเยอะแยะเต็มไปหมด ทำเลต้องดี facility ต้องครบ ราคาก็ต้องไม่แพงเกินจนเอื้อมไม่ถึง ใครบอกว่าโฮมออฟฟิศดีๆหาง่ายกันเนี่ย แต่ สวัสดีค่ะซอฟค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะที่ซอฟเนี่ยได้อัปเดตเรื่องบ้านของซอฟไปเนอะที่ซอฟยกให้ครอบครัว ต้องบอกว่าก่อนยกให้ครอบครัว คือซอฟตั้งใจจะทำเป็นโฮมออฟฟิศทุกคนจำได้ไหมคะ ถ้าใครที่ติดตามเรื่องราวบ้านของซอฟมาโดยตลอด ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยซอฟอยากจะมาแชร์ว่าเนื่องด้วยประสบการณ์ของเราเองนะคะ ที่เราย้ายออฟฟิศบ่อย แล้วเราต้องหาที่อยู่อาศัยบ่อยมาก กว่าจะลงเอยเลือกหนึ่งที่ได้เนี่ยอะไรเป็นปัจจัยที่ซอฟใช้ตัดสินใจบ้าง แล้วก็มีคน inbox ถามซอฟมาเยอะอะว่าถ้าอยากมีออฟฟิศอยากมีโฮมออฟฟิศอยากซื้อบ้านอยากทำต่างๆนานาเนี่ยควรเลือกจากอะไรบ้างอยากให้ซอฟแชร์วันนี้ซอฟก็เลยขออนุญาตนะคะทำเป็นคลิปมาแชร์นะคะว่า ห้า ปัจจัย ถ้าวันนี้เนี่ยเราอยากจะมีบ้านไว้ทำงานที่บ้านหรือมีโฮมออฟฟิศหรือเริ่มอยากจะมีธุรกิจของตัวเองเนี่ยเราควรจะดูปัจจัยอะไรบ้างหลักๆสำคัญสำคัญนะคะมาอยากจะบอกว่าตอนที่ซอฟซื้อบ้านหลังก่อนหน้านี้ สามสิบห้า ล้านเนี่ยซอฟก็เป็นลูกบ้าน scasset ตอนแรกเราก็ compare ดูในหลาย ๆ development มาก ๆ นะคะ แล้วเราอ่ะก็รู้สึกประทับใจกับ scasset มาก ๆ ด้วยทั้งบริการคุณภาพต่าง ๆ เนอะซึ่งซอฟอะได้มีรีวิวบ้านไปแล้วว่าซอฟประทับใจอะไรในโครงการบ้าง ในขณะนั้นที่ซอฟดูบ้านเนี่ยก็มีอีกโครงการหนึ่งที่ซอฟดูเหมือนกันเพราะตอนนั้นก็ชั่งใจอะเลือกว่าจะโครงการนี้ดีหรือจะโครงการนั้นดี แต่สุดท้ายซอฟเลือกโครงการนั้นด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วยขนาดด้วยงบประมาณนะคะ แต่อีกปัจจัยหนึ่งที่ซอฟรู้สึกว่าไหนๆก็ไหนๆอยากแชร์ให้ทุกคนได้รู้จักจริงๆเพราะซอฟรู้สึก มันดีจริงๆอะและตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่โครงการ Workplace เพชรเกษม แปดสิบเอ็ดขีดสอง ค่ะ เดี๋ยวเรามากันที่ sales office ก่อนหุ้ยตกใจมันเลื่อนเอง สวัสดีค่ะ นี่มาถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่ sales gallery นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รบกวนได้นะคะ
ยินดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับพี่
อ่า ชื่อไมค์ค่ะ
คุณไมค์เราจะเรียกพี่เรียกคุณไมค์ตลอดคลิปก็จะเห็นจะเป็นคุณไมค์คะพี่ไมค์คะรบกวนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ พี่ก็ได้ค่ะ พี่ก็ได้ค่ะ
พี่ไมค์นะคะซอฟค่ะ
ค่ะ
วันนี้อยากจะแบบมาดูตัวโครงการ
ได้เลยค่ะ
อยากให้ดูว่า ห้า ปัจจัยที่เราควรดูคืออะไรบ้าง
ค่ะ
อย่างแรกทำเลค่ะทำเลสำคัญอย่างไรบ้างอะต้องต้องให้พี่ไมค์ช่วยเล่าได้ไหมคะว่าอย่างตัว Workplace ที่นี่เนี่ย
ค่ะ
ทำเลตั้งอยู่ที่ไหนอย่างไรจุดเด่นของทำเลที่นี่ค่ะ
ได้ค่ะ ส่วนทำเลที่นี่นะคะ ชื่อโครงการ Workplace เพชรเกษม แปดสิบเอ็ดขีดสอง นะคะ ทำเลของเราค่ะจะอยู่ที่ถนนเพชรเกษมนะคะ แล้วก็ห่างเพียงถนนเพชรเกษมอาจจะอยู่ที่
อืม
หนึ่งจุดห้า กิโลเท่านั้นนะคะการเข้าออกค่ะ
อืม
สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางเลย เส้นทางหลักๆก็จะเป็นถนนเพชรเกษม แล้วก็ถนนบางบอน ถนนเอกชัยค่ะแล้วก็ถนนพุทธสาคร
อ๋อ
แล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งจะเป็นถนนพุทธมณฑลสายสามสายสี่
โอ้โหอยู่ตรงนี้คือทะลุได้หลายสายมาก
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเส้นทางหลักๆเลยจะเป็นถนนกาญจนาภิเษกค่ะ
โอ้โห
ใช่
ตัวโครงการเนี่ยไม่ได้อยู่ลึก นี่คือทำเลอย่างที่หนึ่งที่ซอฟอยากจะแชร์ว่าถ้าใครกำลังหาบ้านโฮมออฟฟิศอยู่นะคะอย่างแรกอย่าเข้าซอยลึกติดถนนแบบนี้ปึ้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การเดินทางจะสะดวกมากทั้งตัวเราและทีมงานของเราพนักงานของเรา อันนี้มีผลมากๆ
ใช่ค่ะ
และที่ดีที่สุดก็คือเป็นถนนเส้นหลักก็จริง แต่ทะลุได้หลายเส้นมากๆ
ค่ะ
อันนี้ก็สำคัญเช่นกัน
ใช่ค่ะ
เพื่ออะไร
ใช่ค่ะ
ทีมงานบางทีเขามาหลายบ้านหลายคนใช่ไหมคะแล้วการที่มีถนนหลายเส้นไว้เลี่ยงรถติดได้ดีมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
สมมติวันนี้ออกมาเฮ้ยเส้นนี้เขาดูแบบปิดทำถนน
ค่ะ
เราเลี่ยงไปเส้นอื่นได้
ใช่ค่ะ แล้วก็การเดินทางตรงนี้ค่ะ ก็จะมีรถไฟฟ้าในอนาคตนะคะ ผ่านหน้าถนนเพชรเกษม แปด สิบเอ็ด ด้วย แล้วก็หลักๆเลยการเดินทางค่ะ
โอ้
ด้วยรถสาธารณะก็จะมีประจำทางค่ะ แปดสิบเอ็ด ค่ะที่เข้ามา แล้วก็จะมีรถสองแถวค่ะใช่รถสองแถวไปถึงเดอะมอลล์บางแคเลยค่ะ
อ๋อสายแปดสิบเอ็ด สองแถว
ใช่ค่ะ
ห้าบาทตรงนี้คือถึงเดอะมอลล์บางแค
โดยประมาณห้าบาทถึงเจ็ดบาท
โดยประมาณนะคะโอ้
ค่ะ
เราไปดูกันต่อนะตอนนี้เราคืออยู่ในไทป์บ้านที่ที่
อ่า จริงๆอะค่ะ ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนค่ะ จำนวนของโครงการนะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง ยูนิตค่ะ
อ๋อ
ทั้งหมดค่ะ แล้วก็จะมีแบบบ้านทั้งหมด สอง แบบ จะมีหน้ากว้าง สี่ เมตรกับ ห้า เมตรค่ะ แต่ฟังก์ชันในตัวบ้านค่ะ ตรงนี้ค่ะ จะแตกต่างกันก็คือเป็นพื้นที่ใช้สอย ในตัวบ้านของ สี่ เมตรค่ะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร ส่วนหน้ากว้าง
โอ้
ห้า เมตรค่ะ จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม ตารางเมตรค่ะ
โอ้โหสองร้อยยี่สิบสามตารางเมตรใหญ่นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตารางเมตรก็ใหญ่นะคะตรงนี้มีกี่ชั้นล่ะ
ค่ะ อ่า จริงๆ ชั้นตรงนี้มีทั้งหมด สามจุดห้า ชั้นค่ะ ฟังก์ชันก็จะเป็น
อืม
สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
โอเคได้ค่ะพูดไปทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวซอฟจะพาเดินไปดูด้วย
ค่ะ
ซอฟจะถามโชโชโชมากเพราะฉันดูบ้านมาเยอะมากทุกคน <laughs> ก่อนฉันจะซื้อบ้านก่อนฉันจะมีออฟฟิศฉันตะเวนมาแล้วนักต่อนักนะคะนี่คือแบบที่เราเห็นอยู่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้คือเป็นสองยูนิตต่อหากันเหรอคะ
อ่า ไม่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นหน้ากว้าง สี่ เมตรค่ะส่วนด้านซ้ายตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
เป็นพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ
อ๋อเหมือนกับว่าที่ดินแปลงนี้ของเซลล์แกลเลอรี่เนี่ยมันเป็นที่ดินที่มีพื้นที่สวนข้างๆเพิ่ม
ใช่ ค่ะ ที่ดินเปล่า ใช่ค่ะ ใช่ ลูกค้า
แสดงว่าของจริงจะตัดจบตรงนี้
ถูกต้องค่ะ
อ๋อนี่คือส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นหลังจริงส่วนตรงนี้คือเป็นต่อเติมขึ้นมาเพิ่มเติมนี่คือหน้ากว้างสี่เมตร
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
อ่างั้นจะเชิญชวนทุกคนนะคะลองขยับมาตรงนี้แล้วเรามองตรงไปเราก็จะเห็นภาพจำลองของหน้ากว้างสี่เมตรนะคะเจนเจนอ่าปัจจัยที่สองปัจจัยต่อมาคือพื้นที่ใช้สอยค่ะอันนี้สำคัญมากๆนะคะพื้นที่ใช้สอยสำคัญอย่างไรต้องบอกว่าคำนวณให้ดีๆด้วยนะคะเพราะว่าบางโครงการเวลาซอฟไปดูเนี่ยคำว่าพื้นที่ใช้สอยคือเขาก็แบบไปบวกรวมกับพื้นที่จอดรถข้างหน้าซึ่งบางทีเราไม่ได้ใช้สอยจอดรถจริงๆแต่อันนี้คือพื้นที่ใช้สอยด้านในตัวอาคารจริงๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตารางเมตรถูกต้องไหมคะโอ้ยนี่คือดีมากสิ่งที่มากับพื้นที่ใช้สอยนะคะคือด้านหน้ากว้างสี่เมตรนี่ซอฟถือว่าเป็นขนาดมาตรฐาน
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ มาตรฐานค่ะ
นะคะแล้วห้าเมตรก็กว้างขึ้นมาอีก
ถูกต้องค่ะ
จริงๆสี่เมตรนี่ก็คือเฮ้ยสะดวกสบายมากเลยนะลองนึกตรงนั้นเป็นประตูเดินเข้ามาเนี่ยเราสามารถมีเคาน์เตอร์อะไรตรงนี้วางแล้วไม่เกะกะทาง
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ทำอะไรกันได้บ้างคะในแบบบ้าน
หลักๆเลยอะค่ะ ที่นี่ก็จะใช้เป็นประกอบธุรกิจนะคะ หรือว่าใช้เป็นที่สต็อกสินค้า หรือว่าลูกค้าจะใช้เป็นที่อยู่ที่พักอาศัยก็ได้ค่ะใช่
โอ้ก็ครบฟังก์ชันแล้วนะทำงานอยู่ที่บ้าน
ค่ะ ส่วนวัสดุการก่อสร้างค่ะ ที่นี่จะเป็นการก่อสร้างด้วยอิฐมวลเบาทั้งหลังนะคะใช่
อ๋อไม่ใช่แผ่นสำเร็จรูปยิบซ้ำใช่ยิบซ้ำไหมคะที่เป็นแผ่น
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ที่นี่ไม่ใช่
ในอนาคตถ้าลูกค้าค่ะสนใจซื้อเป็นสองหลังอะค่ะ ลูกค้าสามารถกรีดแล้วก็ทุบได้เลยใช่ค่ะ
กำลังจะถามเลยค่ะเสน่ห์ของการซื้อ Home Office ก็คือหนึ่งราคาที่ประหยัดเนี่ยมันทำให้เราซื้อแบบ สองสาม หลังอะ
ค่ะตีทะลุ
แล้วก็ทะลุต่อตีกันลองนึกถ้าเราซื้อสามหลังหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคูณสาม
ใช่ค่ะ
ห้าร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรกับราคาเนี่ยฉันบอกเลย
ค่ะ
คุ้มมาก และได้พื้นที่แบบจัดเต็มไปออกแบบแปลนตัวเองได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ถัดมาเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ present ของตัวโครงการค่ะ ระดับความสูงจะอยู่ที่ หก เมตรเลยค่ะ
โอ้โปร่งมากนี่คือความสูงที่เราต้องบอกว่าสำหรับใครที่อยากจะมีออฟฟิศที่มี
จนถึงชั้นลอย ใช่ค่ะ
chandelier เหมาะมากค่ะ
ใช่ค่ะ
เข้ามาแล้วก็คือให้ความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายทางสมองคือเข้ามาแล้วมีแรงบันดาลใจในการทำงานและอยู่อาศัยนะคะ
ใช่ค่ะ
มันสำคัญมากๆ หนึ่งนอกจากความโปร่งแล้วนะคะ สองคือมันให้เรื่องของแสงที่เข้ามาในบ้านแล้วมันประหยัดไฟมากๆ คือช่วงกลางวันตอนเช้า
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญด้วยเช่นกัน
ค่ะ ด้านล่างค่ะ ตัวของอาคารของเราตรงนี้จะมีเรื่องตู้ไฟ alarm ถ้าเป็นอาคารพาณิชย์ที่อื่นไม่แน่ใจว่ามีไหม แต่โครงการของ
ค่ะ
เอส ซี Asset อะค่ะ มีให้ ก็คือตู้ไฟ alarm ตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นตัวจับความร้อนแล้วก็ตัวจับควัน ในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินค่ะ ตู้ไฟ alarm ตรงนี้ค่ะ ก็จะส่งมาตรงตัวสวิตช์ตัวสีแดงด้านนี้เลย
ค่ะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ติดมากับแบบบ้านเลยใช่ไหมคะอ่าโอ้เป็นระบบความปลอดภัย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งอย่างที่ซอฟประทับใจในทุกโครงการของ เอส ซี Asset นะคะ คือในทุกๆฟีเจอร์ที่เขาออกแบบมาแล้วมันเหมาะมากๆกับฟีเจอร์ type บ้านที่เขาออกแบบมาให้ใช้อะนี่คือความปลอดภัยซึ่งมันสำคัญมากๆโอเค
ค่ะ แล้วก็หลักๆเลยก็จะมีเรื่องเป็นระบบ service บวกให้กับลูกค้าด้วยในตัวของโครงการค่ะ
อ๋อดูแลกี่ปีเหรอคะ
การดูแลจะให้อยู่ที่ หนึ่ง ปีค่ะ
อืมในฐานะที่เป็นลูกบ้าน
ใช่
เอส ซี Asset นะคะ เขาดูแลดีมากแต่ฉันบางทีก็ลืมว่าถึงวาระที่ฉันต้องฉีดปลวกแล้ว เขาจะมีแอปที่เรียกว่ารู้ใจค่ะ นี่
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจริงๆ ไปถึงฉันเนี่ยเป็นลูกค้า เอส ซี Asset จริงๆที่นี่มีแอปรู้ใจเหมือนกันไหมคะในการดูแล
ค่ะ มี มีให้ค่ะ เป็นบริการหลังการขายค่ะ
แอปรู้ใจคืออะไร เดี๋ยวเราเล่าแบบเร็วๆแล้วกัน แอปรู้ใจก็คือรวมทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวข้องในการดูแลบ้านของเรานะคะ มีตั้งแต่บริการทำสวน แม่บ้าน ช่างซ่อมแอร์ ซ่อมไฟ ล้างท่อ ฉีดปลวกนะคะเหตุฉุกเฉิน
ใช่ค่ะ
แจ้งซ่อมต่างๆเนี่ยได้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามีช่างมา
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่เราสามารถแจ้งเรื่องได้ตลอดเวลาเลย แล้วก็จะมีคนรับเรื่อง จะมีเก็บข้อมูลต่างๆให้เราด้วยว่าเราเพิ่งทำสวนไปเมื่อไหร่ เพิ่งฉีดปลวกไปเมื่อไหร่ จะต้อง follow up เมื่อไหร่ มันดีมากๆกับการอยู่อาศัยอะทุกคนลองนึกสิคะว่าจะเหมือนมีตัวช่วยที่เขารู้ใจจริงๆ
ค่ะ
และยังมีบริการอื่นๆอีกเยอะมากที่อยู่ในนั้นที่ตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตอยู่จริงๆในการทำงานจริง
ใช่ค่ะ
ที่บ้านด้วยนะคะเป็นไงนี่คือหนูช่วยค่ะ
ใช่ค่ะ
หนูหนูเป็นเซลล์ได้ไหมคะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ต่อมาอันนี้คือ
อันนี้จะเป็นห้องเก็บของ
ฉันประทับใจห้องเก็บของอ่ะเราจะชวนดูนะคะ
แต่ที่
ห้องใต้บันไดสำคัญอย่างไรหนึ่งเลยคือมันจะเป็นจุดเดินไฟสายไฟต่างๆ ดูแลสวิตช์เขาเรียกว่าสวิตช์ไฟปะเพื่อนๆใช่เนาะตรงนี้ก็
ใช่ค่ะ จะแยกชั้นค่ะ
แยกชั้นด้วยเหรอคะ
ค่ะแยกชั้นเป็นสัดส่วนเลยค่ะ ที่มีให้
วิดีมาก มันแยกเฟสไฟ
ใช่ค่ะ
ดีมาก เหมาะกับการทำงาน เหมาะอย่างไรอายกตัวอย่างดิฉันเองที่เป็น Content Creator นะคะ คือถ้าเกิด Editor อยู่ชั้นสามอะกราฟิกอยู่ชั้นสอง สมมติว่าไฟชั้นสองมีปัญหา Editor ยังทำงานได้ไง คือเราสวิตช์สลับแค่ชั้นได้ มันไม่ใช่แบบดับทีธุรกิจหยุดทั้งตึก
ใช่ค่ะ
จริง พื้นที่กว้างอยู่นะ นี่คือของจริงในการเก็บของ เราชอบดีไซน์นี้มาก ถ้าสมัยก่อนเนาะ ดีไซน์ใต้บันไดชอบทำเป็นห้องน้ำอะแล้วเรารู้สึกการเข้าห้องน้ำของเรามันไม่อภิรมย์เอส
ค่ะ ค่ะ
ซี เอส เขาเอาตรงนี้เป็นพื้นที่เก็บของและห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ค่ะ ด้านขวามือค่ะ
แท
แ
นอ่าอุ้ยห้องน้ำรับแขกเลยข้างล่างสะอาดมากแล้วกระจกได้แบบนี้เลยเหรอคะ
ได้แบบนี้เลยค่ะ
กระจกกว้างมากเต็มบานให้กันแบบเต็มขอบไปเลยนะคะทำให้ห้องน้ำเราดูกว้างขึ้นทั้งที่จริงๆพื้นที่ก็กว้างอยู่แล้วนะดูสิ ฉันต้องกางขาแบบนี้ให้ดูความกว้างเราคงจะไม่มีใครใช้ห้องน้ำที่ท่าน กว้างขนาดนี้ใช่ไหม ใช่ อุ้ยดีมากเลยค่ะทุกคนคะระบบสุขภัณฑ์ต่างๆได้รับตามสเปคนี้เลยเหรอ
ตามสเปคนี้เลยค่ะ
อ๋อเป็นของคอตโต้นะนี่เราเอ๊ะเปิดให้ดูว่าของจริง แล้วกระเบื้องห้องน้ำได้แบบนี้ไหมคะ
วัสดุแบบนี้เลยค่ะ ใช่
เหรอคะ
ค่ะ
ถ้าใครอยากจะต่อเติมไม่ต้องใช้งบประมาณเพิ่มเติมในการทำห้องน้ำแล้วเพราะว่าดีไซน์ที่เขาให้มามัน สวย ต่อมาค่ะโอ้โหส่วนด้านหลังโซนนี้คือโซนอะไรคะ
อันนี้จะเป็นส่วนของลานซักล้างค่ะ
ว้า
โทษนะคะ
วโซนซักล้างกว้างมากข้างหลังนี้คือกว้างเท่าไหร่เหรอคะ
ค่ะ อยู่ที่ สาม เมตรค่ะ
สามเมตรทุกหลังจะได้สามเมตรเหมือนกันไหมคะ
ใช่ค่ะ
เหรอคะสามเมตรนี่คือกว้างมากนะคะทุกคนคือเราสามารถมีครัวหนักอยู่ตรงนี้ก็ได้ทำอะไรก็ได้เลยอันนี้แทงน้ำคือแถมมาให้
ใช่ค่ะ แถมให้เลยค่ะ
ปั๊มน้ำด้วย
แถมให้ค่ะจริงๆลูกค้าก็สามารถเข้ามาอยู่ได้เลย
เลยค่ะ
แล้วก็หลักๆอะค่ะในอนาคตถ้าลูกค้าต้องการต่อเติมตรงเนี้ยข้างหลังอะค่ะมันจะเป็นโครงสร้างเดียวกับของตัวบ้านอยู่แล้ว ใช่ ลูกค้าก็สามารถแบบก่อผนังเบาขึ้นมาได้เลยอะค่ะเป็นโครงสร้างเดียวกับของตัวบ้านค่ะ
แบบ
ที่เป็นคานรองรับการต่อเติมอยู่แล้ว
อ๋อมีคานรองรับ่การต่อเติมอุ้ยดีมากมันสำคัญอย่างไรนะคะทุกคนไม่แน่ใจว่าใครเคยมีประสบการณ์หรือเคยเห็นไหมที่บ้านที่ด้านหลังเวลาเขาต่อเติมอะแล้วอยู่ไปสักพักนึงอะสมมติเราต่อเติมครัวใช่ไหมหรือโซนซักล้างอะแล้วอยู่ไปนานๆมันมันแยกออกไปจากบ้านหลักของเราอะเพราะอันนั้นนะโครงสร้างเขามันไม่ได้มาด้วยกันแล้วไม่ได้รองรับแต่ถ้าที่นี่รองรับแสดงว่าเวลาเราต่อเติมมันก็จะค่อนข้างมีความแข็งแรงแล้วมันจะไม่ไม่หักกลางอย่างนี้เหรอคะ
ใช ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ จะแยกใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่แต่ยังไงเบื้องต้นน่ะค่ะในการต่อเติมตรงเนี้ยต้องยื่นแบบให้กับทางวิศวกรของโครงการก่อนนะคะใช่
อ่าเช็คเช็คก่อน
ใช่ เช็กก่อนเบื้องต้นค่ะ
คือไม่ได้การันตีว่าไปก่อเองแล้วมันจะเป็นแบบนั้นสุดท้ายต้องผ่าน
ใช่อาจจะต้องมีการลงเสาเข็มเพิ่มเติม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเพื่อความแข็งแรงก็ยื่นแบบกันต่อไปซึ่งก็เป็นมาตรการปกติเวลาต่อเติมอยู่แล้วนะคะตามโครงการเนาะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเคยดูแบบฮวงจุ้ยนี่ฮวงจุ้ยที่บอกว่าบันไดเนี่ยไม่ควรลาดแล้วเทไปเลยใช่ไหมคนส่วนใหญ่ก็จะสร้างอะไรบางอย่างมาปิดเพื่อให้บันไดมาแล้วมันมีมีทางกั้นแต่ประเด็นที่ซอฟสงสัยเพราะว่าบันไดที่นี่มันไม่ได้ลาดเทออกไปอะทุกคนบันไดเขามาแล้วเขาอ้ารู้ฮวงจุ้ยเขาหักกลับมาก่อนบอกได้เทออกไปแบบเนี้ยเราก็เลยสงสัยว่าอันนี้คืออ๋อ
ใช่เพื่อความแข็งแรง ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ เป็นการ built in เพิ่มเติมใช่ค่ะ
เป็นการ built-in เพิ่มแล้วของจริงคือเขามี
เป็นลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นโครงแบบนี้ค่ะ
และสเปคบันไดก็จะได้สีแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ส่วนของบันไดค่ะ จะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเลยค่ะใช่
โอ้โหแข็งแรงขนาดนั้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนไม้ก็เป็นไม้จริงค่ะ
หรอ Amazing มากหลายคนจะงงฉันตื่นเต้นอะไรกับการเป็นไม้จริงมันจะมีบันไดแบบลามิเนตจะสวยแล้วก็ประหยัดแต่ว่าพอใช้ไปนานๆเนี่ยซอฟเคยมีบ้านหลังนึงคือมันเริ่มแบบมันร่อนแล้วมันก็กระเดิดออกมานะคะมันจะแบบไม่ได้คงทนถาวรแต่ถ้าการเป็นไม้จริงๆเนี่ยมันก็สบายใจแหละ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เป็นไม้จริงที่เคลือบอยู่ในคอนกรีตที่ฝังเหล็กคือถ้าแบบโมโหแฟนแล้วเดินกระแทกเท้าก็คือไม่ต้องห่วงว่าบันไดจะเป็นอะไรนี่คือเราทดสอบความแข็งแรงขออนุญาตนะคะด้วยการเดินจริงๆว่าแบบ
ใช่ <chuckles> อันนี้ <chuckles> ค่ะ ค่ะ ไม่มีเสียงค่ะ ใช่
เฮ้ยแน่นมากดูแบบมีความเกี้ยวกอดอ่ะเราลองกระเดินขึ้น
<chuckles>
อุ้ย จริงนะ โอ้นี่คือชั้นลอยนะคะ อุ้ยกว้างอยู่นะ
ใช่ค่ะ ก็ในส่วนของชั้นลอยค่ะ เราจะเริ่มต้นก็คือจะเป็นส่วนของบันไดหนีไฟที่มีให้กับทางลูกค้า แล้วก็อีกหนึ่งพิเศษค่ะ จะมีเรื่องไฟฉุกเฉิน ในกรณีไฟดับค่ะ ไฟฉุกเฉินสามารถใช้งานได้ แปด ชั่วโมงเลยค่ะ
แปดชั่วโมงเลยเหรอคะ
แปด ชั่วโมงค่ะ ในกรณีแบบไฟดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยปัจจัยที่สามที่สำคัญมากๆ ระบบความปลอดภัยเนี่ยนอกจากที่นี่จะมีทั้งรปภ Security ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงมี
ใช่ค่ะ
ซี ซี ที วี ในโครงการอีก
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะ
สำคัญมากๆ ไม่ใช่แค่ส่วนกลาง แต่ระบบความปลอดภัยของภายในบ้านด้วย ตั้งแต่ตัว Fire Alarm แล้วที่
ด้านล่างจะเป็นตัวจับความร้อน ส่วนด้านบนค่ะ ตรงนี้จะเป็นตัวจับควันค่ะ ที่มีให้กรณีถ้าสมมติว่าลูกค้าค่ะ
ควัน
อาจจะทำห้องครัวด้านบนเนาะ ถ้ามีควันที่เกินกำหนดตามมาตรฐานของเขาอะค่ะ สัญญาณออดตรงนี้ค่ะ ก็อย่างที่แจ้งเลยก็คือจะส่งมาตรงตัวสีแดงตรงนี้เลย
อ่า
ส่งมาที่ตัวสวิตช์ใช่ค่ะ
นี่คือเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะเรียงรวมไปถึงตัวไฟฉุกเฉินอีกต่างๆนานามากมายโอ้แต่ด้านหลังเนี่ยเรา Amazing มากทุกคน เพราะมันเหมือนมีมินิระเบียง จริงๆก็เป็นทางออกฉุกเฉินไว้ทางหนีไฟจากด้านบนลงมานะคะ แต่ว่ามันมันก็เป็นพื้นที่ที่กว้างอยู่นะปกติชั้นนี้เราสามารถทำเป็นอะไรได้บ้างนะคะ
ที่นี่อะค่ะ หลักๆเขาก็จะทำเป็นเหมือนห้องรองรับลูกค้า
กว้างอยู่นะ เพราะว่าตรงนี้กว้างขนาดที่เขาทำเป็นเหมือนเป็นโชว์รูมสินค้า
ค่ะ เป็นโชว์รูมค่ะเป็นโชว์รูมสินค้า
อันนี้ก็คือเป็นการ built-in ขึ้นมานะคะ นี่คือขนาดบิวชั้นที่ออกมาแล้วนะ
ใช่ค่ะ
อยากให้ทุกคนลองนึกภาพตามว่าตอนไม่บิวมันก็ค่อนข้างมีพื้นที่ที่กว้างอยู่ นี่คือบิวแล้ว
บิวแล้วค่ะ
บิวแล้วยังมีพื้นที่ที่ค่อนข้างใช้สอยได้คุ้มค่าอยู่เช่นกันนี่คือชั้นสองของจริงนะคะอุ้ยหน้าต่างผู้สังเกตว่าหน้าต่างตรงบันไดคือใหญ่มากนี่โอ้โหกรอบหน้าต่างคือใหญ่มากค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
love มาก ข้อดีของหน้าต่างใหญ่คือแสงคือเข้าทั้งหน้าบ้านหลังบ้านคือเข้าครบเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีตัวไฟ alarm เนี่ยทุกชั้น
ใช่ทุกชั้นเลยค่ะ
ไฟฉุกเฉินก็มีทุกชั้นโอ้โห
ใช่ค่ะ
พอมาชั้นสองเต็มจริงๆก็คือเพดานสูงมาก
ใช่ค่ะ เพดานสูงจะอยู่ที่ สองจุดแปด ค่ะ
สองจุดแปด เมตรเหรอคะ
ใช่ค่ะต้อง
ว้าว เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่ตรงนี้คือ
อันนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนที่สองค่ะ
อู้กว้างมาก ก็คือโซนนี้สามารถเปียกได้นะคะ อาบน้ำได้ ดูความกว้างนี้สิคะ มีที่วางสบู่สบู่อะไรให้เรียบร้อยเลย สุขภัณฑ์ได้ตามสเปคนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กระจกก็บานใหญ่อีกเช่นเดิม
ใช่ค่ะ
เฮ้ย กว้างมาก นี่คือยกตัวอย่างของการตั้งโต๊ะออฟฟิศแล้วนะคะ
ใช่ค่ะหลักๆ
นี่นั่งกันได้กี่คนคะเนี่ย
จริงๆก็
หก
หกคนค่ะ
เจ็ดแปด
อันนั้นจะเป็นห้องของเป็นเหมือนผู้จัดการ
เจ็ดอ๋อ จัดสรรปันส่วนได้ดีมาก เน้นย้ำว่านี่คือการบิวนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เขาบิวชั้นเก็บของมาจากผนังแล้วด้วยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วโต๊ะทำงานคือกว้างมาก เรา role play แบบว่าเรากำลังเป็นบริษัทดีไซน์รถมอเตอร์ไซค์ สเปคที่น่าสนใจชั้นนี้มีอะไรน่าสนใจอีกเพิ่มเติมไหมคะ
ก็จะเป็นส่วนด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าของเราตรงนี้ค่ะ สามารถออกไปใช้งานได้จริงค่ะ ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรค่ะ
ความกว้างอยู่ที่ หนึ่ง เมตร อุ้ยเราชอบดีไซน์ที่เขาเก็บคอมเพรสเซอร์แอร์ได้ประณีตมาก มองจากด้านหน้าก็คือไม่มีอะไรให้สะดุดสายตา แล้วมองจากด้านหลังก็ไม่ได้รกสายตา แล้วเรามองขึ้นไป มาซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ แถมยังมีพื้นที่ระเบียงให้ใช้สอยได้ด้วย อันนี้ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ดีมากนะคะ นี่ขนาดแบ่งโซนมาซอฟประทับใจจังเลยค่ะคุณไมค์คะ
ค่ะ เชิญค่ะ
นี่คือโซนผู้จัดการผู้บริหารก็ได้ ใช้คำว่าก็ได้เป็นไอเดียในการตกแต่ง
ใช่ค่ะ
อ่า เอ๊ะ เป็นไง ก็คือสามารถนั่งไลฟ์ตรงนี้ได้เลยนะ ได้โซนไลฟ์คุยขายสินค้า
ค่ะ
อ่ะ เนี่ยไลฟ์ขายสินค้า แล้วก็มีน้องจดออเดอร์อยู่ข้างๆ ไง ข้างล่างสต็อกของรถมารับไปส่ง สามารถ adapt ใช้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้อย่างดีแล้วแต่ความต้องการนะคะ อยากทราบตัววัสดุตัวพื้นค่ะ เห็นตั้งแต่ชั้นหนึ่งแล้วจนมาถึงชั้นสองเนี่ย
ค่ะ ก็
ทุกๆชั้นเขาปูเป็นพื้นอะไรสเปคบ้านที่ให้มา
อ่าจริงๆค่ะ ตั้งแต่ชั้น หนึ่ง จนถึงชั้น สอง ตรงเนี้ยค่ะ เราจะเป็นการปูพื้นด้วยกระเบื้องค่ะ ของแกรนิโต
อ่า
ก็คือพื้นกระเบื้องเนี่ยค่ะความกว้างใช่
โอเคค่ะ ที่เราเห็นสเปคนี้เลย
สเปคนี้จะเป็น หกสิบคูณหกสิบ เลยค่ะ
อ๋อโอเค
หลักๆ ใช่ แต่ส่วนของด้านบนชั้น สาม ตรงเนี้ยค่ะ จะเป็นการปูพื้นไม้ด้วยลามิเนต ให้อารมณ์เหมือนแบบเผื่อในอนาคตอะค่ะ ลูกค้าอยากจะใช้เป็นที่อยู่ที่พักอาศัย เพราะว่าที่เนี่ยค่ะ หลักๆ ลูกค้าก็จะทำเป็นที่สต็อกสินค้าด้วย แล้วก็ใช้เป็นที่อยู่ที่พักอาศัยด้วยค่ะ
อ่า เข้าใจเลยบางทีเราก็อยากได้แบบเปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่
feeling แค่เท้าสัมผัสพื้นเนี่ย
ค่ะ
แค่พื้นต่างกันก็ให้ feeling ที่ต่างกันแล้วนะคะโอ้เดี๋ยวเราไปดูพื้นไม้ลามิเนตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะแชร์ว่าพื้นไม้ลามิเนตเนี่ยพอเขาไม่ได้เป็นบันไดแต่เป็นพื้นแบบเต็มฟลอร์จริงๆ อันนั้นให้ feeling ที่ดีมากขึ้นอยู่กับคุณภาพของไม้ลามิเนตด้วยนะคะ
ค่ะ
เราก็มาสู่ชั้นที่สามนะคะ อุ้ยเรา love การที่เขาแบบมีการปรับ step พื้นนิดนึง มีการพัก เพื่อให้รู้สึกเข้าสู่โซนถัดไปที่เป็นชั้นอยู่อาศัยได้นะคะ
ใช่ค่ะ
และพื้นไม้ลามิเนตตรงนี้นี่ที่เขาปูนะคะ เนียนและสีก็โทนเดียวกันกับบันไดไม้ตลอดทางที่เรามาเลย เยี่ยมมากรู้สึกมุมนี้แบบไว้ถ่ายรูปอะมุมแบบ feeling เหมือนอยู่เพนท์เฮาส์คอนโด แล้วก็ยังมีทางออกทางหนีไฟตรงนี้เหมือนกันนะคะคือเป็นประตูบานใหญ่ๆใสๆกว้างๆอย่างนี้เลยเนาะดีมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อมานะคะชึบเราก็จะเดินยกระดับขึ้นมาอีกนิดนึง มาถึงเจอเหมือนกันเลยคือห้องน้ำนะคะ สเปคจะเหมือนกับชั้นสองเลย แต่เรารู้สึกเหมือนโทนสีกระเบื้องเขาจะปรับนิดนึงใช่ไหมคะ เหมือนไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นกิมมิคจริงๆนะ เพราะว่าบ้าน เอส ซี ที่ซอฟซื้อก็คือห้องน้ำแต่ละห้องกระเบื้องไม่เหมือนกันเลยค่ะ มีห้องกระเบื้องขาวกระเบื้องน้ำตาลกระเบื้องเข้มลายไม่เหมือนกันนะคะ ดีค่ะ ดีงามค่ะ ต่อมานี่คือเข้าสู่โซนพื้นที่เต็ม
Master ค่ะ
โอ้โหนี่เขาดีไซน์มาได้แบบทุกคนคะเหมือนอยู่คอนโดห้องใหญ่อะเข้ามาตรงนี้ก็มีโซนครัวมินิบาร์ได้นะคะ
คอนโด
แบบนี้มีโต๊ะให้กิน space เหมือนอยู่คอนโดเลยนี่เขาก็ทำตู้เสื้อผ้าที่ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
คือถ้าถ่ายรูปแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองมี walk-in closet ขนาดใหญ่
ใช่ค่ะ
โอ้ยดูดิเป็นการบิวที่ดีมากเพราะใช้พื้นที่คุ้มค่าจนถึงสุดเพดานนะคะ นี่คือเตียงนี่ king size เลยไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่คือเตียง หก ฟุตที่บอกเลยว่าแท่นเตียงเขาก็เป็นแบบใหญ่พิเศษด้วยนะ คือ เอส เอส เนี่ยตั้งใจจัดมาเลยว่าเนี่ยถ้าเตียงใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
ห้องก็ยังกว้างได้ขนาดนี้นะคะ ดูตรงปลายเตียงสิ
ใช่ค่ะ
ดูกับทีวีคือมันไม่ติดแน่นเลยอะแล้วดูเขาเอาหมีตัวใหญ่ๆมาวางด้วย เพื่อบอกว่ามันใหญ่มาก คือนี่หน้ากว้าง สี่ เมตร บริหารจัดสรรพื้นที่ได้ออกมาดูลงตัวมากๆค่ะทุกคน และก็มีระเบียงเช่นกันเหมือนชั้นสองเลย และนี่คือบ้านพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร
ใช่ค่ะ หน้ากว้าง สี่เมตร
หน้ากว้าง สี่ เมตรเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
และในทุกๆชั้นเนี่ยบ้านตัวอย่างส่วนใหญ่แล้วเขาจะจัดเป็น inspiration สุดท้ายแล้วเราสามารถ adapt ปรับได้เลยจะทำเป็นอะไรนะคะ บางคนถ้าบอกว่าเอ้ยฉันไม่ได้อยากอยู่อาศัยอยากเป็นออฟฟิศล้วนก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าเป็นแบบ co-working space ส่วนกลาง อยากทราบราคาเลยค่ะ ดูมาขนาดนี้แล้ว
ถ้าเป็นหน้ากว้าง สี่ เมตรค่ะ จะอยู่ที่
ค่ะ
สี่จุดเก้าเก้า ค่ะ
สี่จุดเก้าเก้าล้าน
ใช่ค่ะ
ถือว่าราคาเนี่ยคุ้มค่ามากๆ จับต้องได้สุดๆลองนึกซื้อสองหลังตีต่อกัน
ค่ะ
ยังไม่ถึง สิบ ล้านอะซื้อสามหลัง
ใช่ค่ะ
ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตรสิบห้า
ค่ะ
ล้านยังไม่ถึงอะนี่มีส่วนลดอีกใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มีส่วนลดอีกค่ะ
ลดได้เท่าไหร่ล่ะคะ
ก็เดี๋ยวยังไงถ้าราคาส่วนลดตรงเนี้ยค่ะ
<laughs>
ก็ต้องให้เข้ามาดูที่โครงการใช่
ดูตามโครงการนะคะ
แล้วก็ราคาโพรโมชันแต่ละเดือนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะใช่
โอ้
แต่ยังไงส่วนลดมีให้อยู่แล้วค่ะใช่
ย ส่วนลดมีให้อยู่แล้วนะคะทุกคนคะ มาถึงก็เปิดคลิปซอฟให้เขาดูแล้วแล้วก็ replay นะคะว่าส่วนลดมีให้อยู่แล้ว
ค่ะ
โอเค ในฐานะลูกบ้าน
ค่ะ
เอส ซี เอส เองจริงๆเราก็รู้สึกว่าบริการประทับใจจริงๆ ตั้งแต่การดูแลนะคะ ก่อนซื้อช่วงซื้อจนถึง after service หลังซื้อแล้วดีหมดเลย ปัจจัยต่อมาที่สำคัญมากๆในการเลือกบ้านหรือ home office นะคะ นั่นก็คือ facility ที่จอดรถคือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เหตุผลเลยก็คือเวลาเราทำธุรกิจใช่ไหมคะ บางทีเราต้องมีที่จอดรถไว้เผื่อสำหรับลูกค้าที่มาหาเรามาติดต่อมาดูของมาใช้บริการทีมงานพนักงานที่เดินทางมาบางคนก็ขับรถและอยากทราบว่าที่จอดรถที่นี่มีจำนวนกี่คันเหรอคะ
มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คันค่ะ
โอ้
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะหลักๆใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์คำว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือมีที่จอดรถรองรับมากกว่าปริมาณยูนิตของที่อยู่ในโครงการนะคะ
ใช่ค่ะที่นี่อะค่ะจะมี Community Mall นะคะ
ค่ะ
ของลูกบ้านของ เอส ซี Asset จะมีทั้งหมด
อืม
สาม โครงการเลยค่ะ หลักๆก็จะมีโครงการ Verb หนึ่ง โครงการ Verb สอง แล้วก็โครงการ Venue ไอ ดี ค่ะ ตรงนี้ค่ะสามารถส่งเสริมในด้านธุรกิจของลูกค้าให้มีรากฐานเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
โอ้ดีมากเลยค่ะ
ใช่ที่รองรับ
อันนี้เห็นด้วยค่ะทุกคน
ค่ะ
ก็คือว่าปกติเราเคยเจอโครงการที่ เป็นโครงการสำหรับทำโฮมออฟฟิศก็จริง แต่ว่าบริเวณแวดล้อมเนี่ยไม่มีชุมชนอยู่เลย ดังนั้นการทำธุรกิจของเรามันก็จะเหงาๆนิดนึงนะคะ เช่นเราอยากจะเปิดร้านขายเครื่องดื่ม ขายกาแฟ ผัดกะเพราทำคลินิกนวดหน้า เราก็จะเหงา เพราะว่าไม่มีใครมานวดหน้ากับเราได้เลย คือรอบข้างไม่มีสังคมอยู่อะแต่ว่าที่นี่คือมีบริเวณแวดล้อมมีโครงการหมู่บ้านใกล้ชิดของ
ใช่ค่ะ
เอส ซี เอสเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ต่อมาที่เราเห็นนะคะอีกหนึ่ง Facility ที่สำคัญมาก ๆ เลย นั่นก็คือสวนส่วนกลางค่ะ การมีอยู่ของสวนเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกพักผ่อนหย่อนใจได้ ความดีงามนะของโครงการนี้คือสวนอยู่ตรงกลางแล้วทุกบ้านที่หันหน้าเข้าหากันเนี่ยเหมือนทุกคนได้ take view เดียวกันอะมันดูผ่อนคลายได้เหมือนกันนะคะ และนี่ก็คือสวนส่วนกลาง เราสามารถพาน้องหมาน้องแมวมาเดินเล่นได้นะคะ ในจุดๆนี้สวยไหมหรือไว้มาแบบพักผ่อนหย่อนใจถ่ายรูป นิดนึงลง ไอ จี อะไรแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราเดินมาอยู่ในโครงการนี้สักพักนะคะ อย่างหนึ่งที่ซอฟอยากชวนมองมากและเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันเลยก็คือ ถ้าใครสังเกตเห็นนะคะ บริเวณตัวหน้าบ้านหน้าอาคารเนี่ยจะไม่มีเสาไฟฟ้าหรือสายไฟฟ้ามันระเกะระกะด้านหน้าเลย ซึ่งซอฟว่าอันนี้เป็นอะไรที่เราประทับใจมาก เพราะว่าหน้าบ้านทุกบ้านทุกหลังจะโปร่งโล่งสบายเหมือนกันหมดค่ะ อาจจะมีเสาไฟตรงทางเดินหลักตรงนี้นะคะ แต่ว่ามันจะไม่ได้บังหน้าบ้านเลยแม้แต่นิดเดียวอะหน้าบ้านเราเคลียร์
ใช่ค่ะ
clean วิวสวยทุกหลัง เป็นเรื่องดีๆของ เอส ซี เอส นะคะ เพราะว่าหมู่บ้านที่เราซื้อเนี่ยก็คือสายไฟลงดินเสาไฟฟ้าลงดินหมดเลย
ใช่ค่ะ
คุณไมค์คะหลังจากที่เราดูมานะคะ เราได้เห็นทั้งตัวสเปคบ้านแบบบ้านแบบเปล่าแบบตกแต่งแล้วรู้ราคาแล้วรู้ว่ามี
ค่ะ ค่ะ
community โอ้สิ่งต่างๆ น่าสนใจมากอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ในการเลือกที่อยู่อาศัยหรือโฮมออฟฟิศนั่นก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะแถวนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็จะมีเดอะมอลล์บางแคค่ะ แล้วก็วิกตอเรียการ์เด้น แล้วก็สถาบันศึกษาค่ะ หลักๆเลยก็จะมีโรงเรียนสารศาสตร์ค่ะ โรงเรียนอนุบาลเด่นหล้าค่ะ แล้วก็อนุบาลเลิศหล้าค่ะ แล้วก็มหาลัยอีกหนึ่งมหาลัยก็จะเป็นมหาลัยมหิดลเลยค่ะ แล้วก็ถัดมาค่ะจะเป็นส่วนของโรงพยาบาลค่ะ จะเป็นโรงพยาบาลวิชัยเวชค่ะ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ แล้วก็โรงพยาบาลมหาชัยสองค่ะ
โอ้โหก็เรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ
ใช่
ตั้งแต่ด้านสาธารณสุขจนถึงการศึกษาและการช้อปปิ้ง
ค่ะ
<laughs> ครบหมดทุกอย่างเลยอยู่ติดถนนนะคะทำเลดีเดินทางสะดวก
ค่ะ
และนี่ก็คือทั้ง ห้า ปัจจัยหลักๆนะคะ ที่ซอฟอยากชวนมองว่าถ้าใครที่กำลังหาโฮมออฟฟิศนะคะไม่ว่าจะเพื่ออยู่อาศัยเพื่อทำงานที่บ้านมีกิจการของตัวเอง หรืออยากเริ่มมีพื้นที่ในการสร้างความฝันอะไรบางอย่างของเราเนี่ยห้าปัจจัยนี้ลองไป checklist ดูนะคะว่าอะไรตอบโจทย์เราอย่างไรบ้าง ให้เหมาะกับเราที่สุดธุรกิจของเราที่สุดไลฟ์สไตล์ของเราที่สุดค่ะ เราอยากทวนอีกครั้งหนึ่งว่าแล้วราคาที่นี่เท่าไหร่คะ
ค่ะ ราคาที่นี่ค่ะจะเริ่มต้นอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า ค่ะ จนถึง สิบสาม ล้านค่ะ
ว้าว เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ติดต่อโครงการโดยตรงนะคะเผื่อใครอยากจะคุยกับคุณไมค์จะเป็นคุณไมค์รับสายเลยไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นไม้รับสายเลยค่ะ
คุณไมค์รับสายนะคะเราจะแปะเบอร์ไว้ตรงนี้เบอร์โครงการนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับโปรโมชั่นต่างๆยังไงก็อยากจะให้เข้ามาติดต่อเพิ่มเติมดีกว่าเพราะซอฟเชื่อว่าหลังจากซอฟ
ค่ะ ค่ะ
on คลิปไปแล้วเนี่ยในแต่ละเดือน
ค่ะ
โปรโมชั่นอาจจะไม่ได้ตรงกันมีการอัปเดตมีการแถมลดโปรอย่างไรเพื่ออัปเดตและดีที่สุดเลยก็คือติดต่อโครงการโดยตรงนะคะและนี่ก็คือ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ห้า ปัจจัยหลักๆ ในการเลือกโฮมออฟฟิศค่ะ